Ghost of Yōtei จะมาพร้อมกับระบบต่อสู้ที่ flow กว่าเดิมมากๆครับ โดยตัวอย่างใหม่จะแสดงให้เราได้เห็นการหวนตัวเพื่อโจมตีจากด้านบน การใช้คุซาริกามะลากศัตรูมาปลิดชีพในระยะประชิด การทำคอมโบด้วยอาวุธชนิดนี้ก็จัดว่าเท่มากๆด้วยเช่นกันครับ หอกที่เจอระหว่างทางสามารถใช้เป็นอาวุธขว้างเพื่อโจมตีจากระยะไกล ธนูจะมาพร้อมกับการ slow time ให้นิดนึงเพื่อให้ง่ายต่อการเล็งยิง อีกทั้งยังมีตัวเลือกในการผสมผสานไฟสำหรับโจมตีให้รุนแรงขึ้นได้อีกด้วย Ghost of Yōtei มีกำหนดการวางจำหน่ายในวันที่ สอง ตุลาคมนี้ใน PlayStation ห้า และก็สามารถ Pre-order ได้ตั้งแต่วันนี้ครับ